สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoZeeter ครับคลิปนี้ อยู่ในรายการ พัสดุนี้มันคืออะไรภาคที่ 20แล้วนะครับโอ้โหหายไม่นานมากนะเกือบ1 เดือน1 เดือนไม่นานนะนานแหละนี่ หายนานมากเกือบ1 เดือนนะครับนี่ได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับนะ นี่ อันนี้ของมันคืออะไรกันแล้วนะ เรามาแกะเลย แกะเลยนะ แกะ นี่รอแล้วรอแนน เขาไม่หนามาก กดเลยใช่ไหมว่า ใน บับเบิ้ลหนาๆเนี่ยมันคือรถอะไรอยากรู้กดติดตามก่อนกดติดตามแล้วกดไลค์ก่อนนะครับคอมเมนต์ก่อนแล้วก็คอมเมนต์นะครับ กดไลค์ก่อนกดไลค์กดติดตามโอเคนะกดติดตามกดไลค์ก่อนนะครับนะ นี่อยากรู้ใช่ไหมว่า ในรถอะไรมันอยู่ใน บับเบิ้ลหนาๆอันนี้นะครับผมอันนี้ก็เลยนะครับ บับเบิ้ลหนาๆนี่นะครับเพื่อนเกิดกันเลย มันคือ โอเค ลองปากนะเห็นขนาดนี้ นี่มันคือ Land Rover สีเทานะครับนี่ แกะมาเลย นี่มันไม่เป็นแพ็คนะครับพอเลยแกะมารีวิว กันเลยนะครับนี่ โอ้ ยังจำได้ไหมครับผมได้ Land Rover มาเป็นสีแบบนั้นนะครับนะนี่หาไม่เจออย่างนี้เลย นี่ ดู โอ้สีเทานะครับนี่ จากรถนะ Land Rover Defender 110นะครับ Land Rover Defender 110หรือว่า110นั่นแหละ นี่ Thailand Majorette อัตราสูงสุด60 อู้มาดูด้านกลาง เห็นอย่างนี้เหล็กนะครับเนี่ยสีเงินเหล็กนะครับ ล้อดำนะครับฝากระโปรง หรือฝากระโปรง ฝากระโปรงนะครับ เรียกว่า Defender นะครับ โลโก้ Land Rover นะครับ ไฟหน้าโอ้ มู่จากประตูโจกนะครับตรงนี้นะครับนี่ ด้านหลังมียางอะไหล่เสริมมาหนึ่งเส้นแล้วก็มีตัวพ่วงนะครับ นี่ตัวพ่วงมีฝาถังน้ำมันจ้อโอ้นี่ ถือว่า เป็นโมเดลที่หายากพอสมควรนะครับ ถ้าอยากได้ผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับผมนะ กับร้านนี้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับร้านนี้ นี่ มันมีรถสไลด์อีกนะครับเอามาพ่วงกับรถสไลด์ดูซิว่ามันพ่วงได้ไหม โอ้ นี่พ่วงได้โอ้ รถมันจะใหญ่ไปหน่อย นี่ครับใครที่ชอบรถแบบนี้นะครับ หาซื้อกันได้ตามผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับนี่ ให้ชอบนะครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ไม่พลาด การรีวิวรถเหล็กหรือการแกะพัสดุแบบนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย